อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงให้เจ้าบ่าวสัมภาษณ์เสร็จก่อนครับ อ่าเพื่อนๆนะครับผมอยากให้ขยับมาอยู่ข้างหน้านะครับมาให้บ่าวสาวเห็นหน้าจะได้มีกำลังใจมาช่วยกันปรบมือเป็นกำลังใจอ่ะมากองเชียร์นะครับกองเชียร์โต๊ะนู้นนะครับกองเชียร์หนุ่มๆสอนอดินแดงครับอยากให้ลุกมาขยับมาอยู่ข้างหน้าครับให้บ่าวสาวได้เห็นเพื่อนๆมาให้กำลังใจ อ่าขยับมาใกล้ๆเลยนะครับทุกท่านครับ อ่าเจ้าบ่าวพร้อมหรือยังครับ อ่าเพื่อนๆมาขยับเลยครับฝ่ายเจ้าสาวนะครับตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะกล่าวเปิดพิธีเลยนะครับ นั่งเรียบร้อยนะครับจะได้กล่าวเปิดพิธีเป็นทางการนะครับเป็นขั้นเป็นตอนนั่งก่อนนะครับ มีเจ้าบ่าวและคุณคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับมีคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวนะครับ เอาละครับจะกล่าวเปิดพิธีแล้วนะครับ ห้าสี่สามสองณ บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วครับจะขอเริ่มทำการบันทึกภาพถ่ายทำการ สู่ขอและมั่น ของงานพิธีมงคลสมรสในวันนี้นะครับขอกราบต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่